ศุกร์มาทับลัคน์ที่ราศีกันน่าจะให้คุณอยู่นะครับ นะน่าจะให้คุณอยู่ยกเว้นฮะยกเว้นพระศุกร์มาเสียอันนี้ช่วยไม่ได้ นะครับ ตามมาฟังกันโดยละเอียดเลยครับผม สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดณวันที่1กันยานะครับเริ่มกันครับ ลัคนาราศีกันนะครับ ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธแทนค่าด้วยเลข4ไทยนะฮะแต่มีหลายท่าน คอมเมนต์มานะครับ อันเนี้ยทายลัคนาหรือทายราศี นะฮะขอเวลาสั้นๆนิดหนึ่ง จะเป็นลัคนาจะเป็นราศี ถ้าคุณเป็นกัน ก็ดูได้ครับนะครับแล้วลัคนากับราศีแตกต่างกันอย่างไรล่ะ ลัคนาเนี่ย ใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะมีเวลาเกิดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะทำให้เรา วางดวงคือคุณเนี่ยจุติเป็นลัคนากันอย่างนี้นะแต่ถ้าราศีกันฉันไม่รู้เวลาเกิดฉันนะฉันก็เลยเอาวันเดือนปีเกิดวันที่เกิดเป็นจุดตั้งต้น วันที่เกิดเดือนเกิดเป็นจุดตั้งต้น <coughs> นะครับ และถ้ามันอยู่ในช่วง ที่ลงที่กัน ก็อาจจะเรียกว่าเป็นราศีกัน นะครับเช่น ราศีกันเนี่ย ราศีเนี่ยราศีก่อน ราศีเนี่ยเราใช้ดวงอาทิตย์เป็นจุดตั้งต้นนะฮะวันที่คุณเกิดนะวันที่คุณเกิดนะ ดวงอาทิตย์อยู่ที่ราศีใดล่ะ อย่างเช่น วันที่1กันยายน ปีนี้คนที่เกิดวันที่1กันยายนปีนี้ คุณก็เป็นราศีสิงห์เพราะอะไรฮะเพราะอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์คุณเป็นชาวราศีสิงห์นะฮะแต่พอวางลัคนาคุณอาจจะไม่ใช่สิงห์แล้วเพราะมีเวลาเกิดมาคุณจะอยู่ในลัคนาคือจุดกำเนิดที่ชัดเจนกว่าราศีลัคนาเนี่ยจุดกำเนิดเนี่ยชัดเจนเป็นตัวตนมากกว่าราศีนะครับมากกว่าราศีฉะนั้น เวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยเราจะใช้ลัคนาเท่านั้นเราจะไม่ใช้ราศีในการทำนายทายทักเพราะราศีเนี่ยมันดูแบบกว้างๆมันจะกว้างกว่าลัคนาลัคนาแบบว่า เจาะจงอ่ะลัคนาคือเจาะจงนี่คือลัคนานี้นี่คือจุดกำเนิดนะฮะจุดตั้งต้นฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นกันฉันก็โดยดูที่กันเพราะอะไรฮะพอเริ่มจากกันตุลจะเป็นการเงินสหัชชะพันธุแล้วแต่ถ้าเป็นราศีสิงห์ที่กันจะเป็นการเงินทันทีเลยเห็นป่ะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ นะฮะแต่ถ้าว่าถามว่า ดูได้ไหมมันดูได้แต่ความชัดเจนอ่ะมันจะสู้ลัคนาไม่ได้ นะฮะลัคนาคือฉันได้จุติเป็นลัคนานี้ ลัคนาการสมมุติเป็นลัคนาฉันได้จุติเป็นลัคนากัน นะฮะแต่ถ้าพอเป็นราศีปุ๊บฉันเป็นสิงห์แล้วเห็นไหม นะฮะภพเรือนมันจะขยับแล้ว นะฮะมันจะแบบว่าใกล้เคียงคล้ายๆราศีเนี่ยมันจะคล้ายๆใกล้เคียงพอได้อาศัยนะบอกก่อนแต่ลัคนาเนี่ย มันค่อนข้างจะชี้ชัดได้ฉันเป็นอย่างนี้เงินฉันอย่างนี้คู่ครองอย่างนี้งานฉันอย่างนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนกว่า ประมาณนี้นะครับนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกัน ลัคนาราศีกันดาวประจำตัวคุณคือดาวพุธนี่เลข4ไทยเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะตัวคุณไปอยู่ในภพวินาศนะครับนะฮะวินาศนะแปลว่าอะไรก่อนวินาศนะแปลว่า วินาศนั่นแหละ อ้าวไม่ดีสิทายไม่ดีได้ครับ แต่ก็ทายดีได้อ้าวเอายังไงเขาแล้วนะเดี๋ยวทายดีเดี๋ยวทายไม่ดีก็ทายไปเลยสิ ทายเลยไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ เพราะดาวพุธเนี่ยมาอยู่ในภพวินาศก็จริง พุธ มีบริบทมาเป็นอย่างไรล่ะ นะครับนะฮะบริบทก็คือ ฉันมาอย่างไรเช่นฉันมาดีฉันมาร้ายนะฮะวินาศทายดีได้นะครับ วินาศแปลว่าวินาศสันตโลก็ทายร้ายได้เหมือนกันอ้าวแล้วตกลงจะทายดีทายร้ายล่ะนะฮะเราก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ อะไรมาช่วยฉันวิเคราะห์ได้ ทักษะครับ ทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี การกินี นะครับ หากเป็นทักษะทั่วๆไปเนี่ยบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ เขาเรียกว่าทักษะค่อนข้างจะดีถ้าเป็นสีสีคือสิริมงคลอันนี้ดีมากดีมากสีคือโชคลาภวาสนาอะไรพวกนี้ อย่างนี้เป็นต้นความดีงามทั้งหลายทั้งปวงนี่คือสี นะครับ หากเป็นหนึ่งเดียวครับคือการกินีครับนะฮะ หากดาวพุธคุณเป็นกาลีขึ้นมาเงี้ย กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง นะครับพุธไปอยู่ในวินาศภพเรือนตรงเนี้ยจะกลายเป็นภพเรือนเสียทันทีเลยวินาศวินาศสันตโลนะฮะวินาศสันตโลอ่ะเราเข้าคำทำนายกัน หากดาวพุธคุณเนี่ยบอกแล้วนะว่าพุธคุณเป็นอะไรมานะฮะทีนี้คุณก็ต้องหาว่าพุธคุณเป็นอะไรมาเราต้องช่วยๆกันครับ <laughs> เราต้องช่วยๆกันครับนะฮะคือ แต่ละคนเนี่ยบริบทมาแล้วไม่เหมือนกันสักคนนะครับนะฮะเกิดคนละวันเอาแล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ท้ายคลิปผมท้ายเลยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาในช่องผมเลยอะดึง การหาทักษะคุณก็เอานิ้วเข้าไปจิ้มแล้วคุณก็ไปดูซิว่าเขาหากันอย่างไรหาไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวเดียวก็หาเป็นนะฮะ พอคุณรู้แล้วว่าเอ๊ะทักษะพุทธคุณตอนนี้เป็นไรอ่ะสมมุติเป็นบริวารอายุเดชสีอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ทายดีอ่ะเราจะทายดีก่อน ผมจะทายดีครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะทายเสียครั้งหนึ่งว่าถ้าดีมันดีอย่างนี้ ถ้ามันไม่ดีมันไม่ดีแบบนี้นะ คุณก็ได้ดูไว้เป็นว่า เฮ้ยมันดีนี่หว่าเอ้ยจริงๆฉันดีนี่ก็แสดงว่าพุธคุณไม่เสียสิ เฮ้ยไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะก็แสดงว่าดาวพุธคุณเสียง่ายๆก่อนครับนะฮะถ้าคำทำนายไม่ดีมันตรงแสดงว่าพุธคุณเสียแล้วล่ะ หรือ อาทิตย์ก็เสียละเพราะอะไรฮะพุธร่วมอาทิตย์ ถ้าอาทิตย์เสียพุธเสียลองคิดดูอ่ะสมมติพุธเป็นน้ำเน่าเงี้ย อาทิตย์เป็นน้ำเน่าเงี้ยอยู่ด้วยกันคุณว่ามันไม่เน่าตามกันเหรอมันก็เน่าตามกันหากอาทิตย์คุณเป็นทักษะดีๆล่ะ นะฮะ อาทิตย์เป็นทักษะดีๆเงี้ยนะฮะพุธเอ่ยอาทิตย์เอ่ยทักษะมาดีบริบทมาดีทั้งคู่ มันก็อยู่ในน้ำสะอาดด้วยกันนะครับนะฮะอาทิตย์เสียอาทิตย์เสียพุธจะไม่เสียหรอกครับเชื่อผมพุธเสียอาทิตย์ก็จะไม่เสียหรอกครับแสดงว่าคู่นี้ ถ้าไม่มีคนหนึ่งคนใดเสียองค์หนึ่งองค์ใดเสีย ก็จะไม่เสียเหมือนกันหากองค์หนึ่งองค์ใดเสียโดนด้วยไหมถึง อาทิตย์เสียพุธไม่เสียหรอกแต่พุธไม่เสียยังไงพุธก็ต้องโดนความเสียหายจากอาทิตย์เข้าครอบงำ อาทิตย์ก็เหมือนกันหากพุธเสียอาทิตย์ก็ต้องถูกพุธครอบงำอยู่เหมือนกัน แต่ว่าครอบงำไม่ 100% นะ เพราะอะไรฮะตัวฉันว่ามาดีๆแต่อะไรฮะเหมือนกับเดินอยู่ข้างถนนน่ะสะอาดสะอาดอาบน้ำแต่งตัวสะอาดเลยนะรถผ่านฟิวน้ำกระเด็นโดนปุ๊บเปื้อนไหมคุณก็ต้องเปื้อนบ้างแหละ แต่เปื้อนไม่หมดทั้งตัวหรอกนะ เพราะฉันแต่งตัวสะอาดมาเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับอ่ะ เขาทำนายจริงๆจังๆสักทีนะจริงๆจังๆสักทีนะฮะ สมมุติว่าพุธดีงาม เอาความดีงามก่อนเดี๋ยวเรามาทายเสียถ้าพุธดีงามฉันอยู่ในวินาสนะวินาสนะทายดีได้ครับดีตรงไหนฮะ วินาสนะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้นะแสดงว่า ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยลัคนาราศีกันเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าต่างถิ่นแดนไกลจะนำคุณประโยชน์มาให้อย่างนี้เป็นต้นหรือคุณจะติดต่อต่างถิ่นแดนไกลแล้วได้คุณประโยชน์หรือต่างถิ่นแดนไกลนำคุณประโยชน์มาให้ได้ทั้งนั้น หรือไปทำอะไร หลบๆซ่อนๆก็ได้ครับไอ้คำว่าหลบๆซ่อนๆเนี่ยฟังดูไม่ลื่นหูใช่ไหมแต่จริงๆไอ้คำว่าหลบๆซ่อนๆเนี่ยมันตีความดีได้เช่น ฉันทำงานประจำอยู่ ฉันเห็นช่องทางที่ดีงามฉันก็เลยไปขายของอะไรอย่างนี้ก็ได้ เอาเวลาว่างหลังเลิกงานฉันไปขายของเบื้องหลังไงทำงานอยู่เบื้องหน้ากลางวันทำงานเย็นๆมืดๆหัวค่ำฉันไปขายของ จะขายออนไลน์จะขายหน้าร้านอะไรก็ช่างเถอะ เขาเรียกว่าเบื้องหลังเหมือนกัน นะทำอะไรอยู่เบื้องหลังให้คุณประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น นะครับและดาวอาทิตย์ที่อยู่เนี่ยส่งผลอะไรบ้างอ่ะแสดงว่าเจ้าเรือนเขาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ส่งผลให้ดาวพุธเต็มร้อยอ่ะนะฮะพูดง่ายๆถ้าพุธไม่เสียอาทิตย์ไม่เสีย ตรงนี้ก็จะให้คุณอย่างเต็มร้อยครับแต่หากถ้าพุธเสียเอ่ยอาทิตย์เสียเอ่ยตรงนี้ก็สร้างความเดือดร้อนค่อนข้างจะเต็มร้อยอยู่เหมือนกัน นะดีงามอย่างไรนะ ต่างถิ่นแดนไกลสัมพันธ์ดวงชะตาคุณไปยุ่งกับเขาเขามายุ่งกับคุณนะแล้วคำว่าทางไกลเข้ามาร่วมหรือทำอะไรอยู่เบื้องหลังอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ให้คุณประโยชน์ครับ หาก พุธเสียล่ะ พุธเสียล่ะนะพุธเสียพอพุธเสีย วินาศทันทีเลยเกิดความเสียหาย ช่วงเดือนกันยายนเนี้ยหากพุธเสียหายนะฮะลัคนาราศีกันเดือนกันยายนเนี้ย ให้ระวังความเสียหายให้ดีครับ อะไรที่ทำเอาไว้ อะไรที่เคยทำเอาไว้ ระวังสร้างกลับมาสร้างความเสียหายในเดือนกันยาครับระวังให้ดีครับ นะหรือมีต่างถิ่นแดนไกลมาติดต่อฉันฉันไปติดต่อต่างถิ่นแดนไกลแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้น อันนี้ก็ถ่ายได้ครับ ทีนี้ดาวพุธเนี่ย ไม่ใช่คุณคนเดียวแล้วสิดาวพุธเขามีอีกเรือนหนึ่งฮะเขามาจากมิถุนครับ นะครับ ที่มิถุนเนี่ยคือภพเรือนอะไรฮะภพกัมมะครับกัมมะคืออะไรกัมมะคืองานที่ฉันทำ กัมมะคือสิ่งที่ฉันต้องทำในเดือนกันยา นะฮะแสดงว่า คุณอาจจะมีงานอะไรที่จะต้องเอามาทำอยู่เบื้องหลังถ้าสมมติว่าพุธดีทำอยู่เบื้องหลังคือไงเช่น ทำที่ทำงานไม่เสร็จ เอากลับมาทำที่บ้านอย่างนี้ยังถ่ายได้เลยที่ทำงานทำไม่เสร็จเอากลับมาทำเบื้องหลังอ่ะเอากลับมาทำที่บ้าน หากพุธดีอาทิตย์ดี แม่ เอากลับมาทำที่บ้านงานเสร็จ นะฮะที่ทำงานก็เห็นเฮ้ย มีความรับผิดชอบเว้ยเฮ้ยโอ้งานเยอะขนาดนี้ทำเสร็จได้ไงอ่ะอาจจะได้รับการโปรโมทอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับนะฮะหรือต่างถิ่นแดนไกลทำงานที่ทำในช่วงเนี้ย หากไปสัมพันธ์อะไรกับต่างถิ่นแดนไกลทางหนึ่งทางใดก็แล้วแต่เถอะ ก็จะให้คุณในดวงชะตาครับ นะหรือมีการริเริ่มทำอะไรหรือมีการริเริ่มทำอะไรและยังไงแล้วฉันก็ได้คุณงามความดี ในดวงชะตาครับ นะหากอ่ะพุธเสียล่ะอาทิตย์เสียล่ะ งานที่ทำในช่วงเนี้ย <laughs> นะฮะงานที่ทำในช่วงเนี้ยมีกาลีสถิตเนี่ยทีนี้นะแสดงว่าระวังนะไองานที่ทำเนี่ย ระวังนะไอสิ่งที่คุณจะไปทำเนี่ย ระวังมันเกิดความเสียหายนะสิ่งที่คุณจะไปติดต่อสื่อสารอะไรพวกเนี้ยในช่วงเนี้ย เฮ้ยระวังนะมันเสียหายหรือแอบ ไปทำอะไรแอบไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยหากพุธเสียอาทิตย์เสียนะสมมตินะมีใครเสียนะฮะ ที่ฉันต้องไปติดต่อสื่อสารอะไรในช่วงเนี้ย งานที่ฉันคิดว่าฉันจะทำในช่วงเนี้ย เฮ้ยระวังเกิดความเสียหายนะอาจจะทางไกลเกิดความเสียหายหรือแอบไปทำงานประจำอยู่นะฮะเอาเวลาว่างไปทำงานพิเศษเฮ้ยระวังเกิดความเสียหายไองานใหม่อาจจะเสียหายหรืองานใหม่มาสร้างปัญหาทำให้งานหลักเสียหายอย่างนี้ก็ทายได้ครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับเชื่อผมนะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะหัวข้อมันจะเหมือนกันแต่รายละเอียดไม่เหมือนกันผมพยายามยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้คุณว่าอ๋ออย่างนี้ก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ อย่างอื่นก็ได้นะมีคำว่าทางไกลมีคำว่า ทำอยู่เบื้องหลัง เป็นที่ตั้ง งานและตัวคุณก็เป็นที่ตั้งนะถ้าดีแสดงว่าพุธอาทิตย์ไม่เสียถ้าเสีย พุธอาทิตย์เสีย ไอ้สิ่งที่ทำอ่ะเดี๋ยวมันได้เดือดร้อนกันนะอย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะฉันเนี่ยมีงานอะไรให้อยู่เบื้องหลังไหม เพราะอะไรฮะเพราะอังคารมาอยู่ในภพการงานไง เอ๊ะมีอะไรให้ฉันทำเหรออังคารมาอยู่ในภพการงานมีอะไรให้ฉันทำเหรอการงานนี่มีอะไรให้ฉันทำหรือมีอะไรให้ฉันต้องทำอังคารมาจากใครก่อน นะครับ อังคารเนี่ย มาจากราศีเมษครับ นะฮะภพมรณะครับ มรณะมาสู่กัมมะ มรณะมาสู่กัมมะมรณะแปลว่าอะไรก่อนครับมรณะแปลว่า เรื่องเก่าๆก็ได้ เฮ้ยไอเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ไอเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้นะ มันมาตกการงานแล้วนี่ ไอสิ่งที่ฉันเคยทำไว้ไอสิ่งที่ฉันได้ริเริ่มอะไรเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อนก็ได้เมื่อก่อนเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ย ก่อนเดือนกันยานี้ก็ได้อ่ะก่อนกันยานี้ก็ได้สิงหายังได้เลยกรกฎาก็ได้มิถุนาก็ได้ นะฮะหรือปีที่แล้วยังได้เลย เรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ มันมาถึงการงานแล้วแสดงว่า ให้คุณเดินหน้าต่อแล้ว เรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ ฉันจะต้องเดินหน้าต่อแล้วนะเพราะคุณมาอยู่ในภพวินาศนะเนี่ยอย่างที่บอกครับ หากดาวพุธไม่เสีย ไอ้เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้อะ มันจะเกิดความดีงามแล้วไอ้ที่ฉันได้ริเริ่มเอาไว้เมื่อแต่ก่อนนานก่อนมาก่อนกันยาเนี่ย มันเกิดความดีงามแล้ว นะครับ หากพุธเสียแล้วก็ไอ้เรื่องตตีความใหม่เลยเพราะถ้าพุธเสีย เฮ้ยไอ้สิ่งที่ฉันทำเอาไว้เนี่ยที่ผ่านมาที่ฉันทำเอาไว้เนี่ย อ้าวเฮ้ยมันเกิดความเสียหายในเดือนกันยานี้นะระวังให้ดีครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะครับ อังคารเนี่ยมาจากเมษแล้วเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ มรณะเนี่ยมันแปลว่าจากไปก็ได้ฮะ นะฮะตรงเนี้ยทายร้ายได้เหมือนกันนะครับ มรณะแปลว่าจากไปจากไปมาสู่การงานจากไปมาสู่การงานในส่วนดี ไองานที่ทำอยู่อะเสร็จสิ้นสักทีจากไปไง งานที่ฉันทำอยู่ เสร็จสักทีหนึ่งสำเร็จลุล่วงสักทีหนึ่งไปได้แล้วจากไปไงไปได้แล้วเสร็จแล้วนี่ก็ไปสิเสร็จแล้วก็ไปสินะ มรณะยังแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเฮ้ยเอาละ นะตัวเองไปอยู่วินาศนะมีมรณะเข้ามาตีความหมายได้อีกนะภพเรือนหนึ่งอ่ะไม่ได้แปลว่าคำเดียวหรอกครับมันแปลความหมายได้เยอะมันทำให้กันแต่ละคนอ่ะมันหลากหลาย นะฮะมรณะเข้ามาเฮ้ยมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เข้ามาสู่ดวงชะตาเข้ามาสู่การกระทำฉันนะฉันต้องทำเรื่องฉันจะต้องทำเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้ นะจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือบางคนเป็นเพื่อนยังได้เลยเฮ้ยเจ็บไข้ได้ป่วย เธอเจ็บไข้ได้ป่วย ฉันต้องกระทำการอะไรเพื่อเธอใช่ไหมทายได้อย่างไอ้เธอคำนี้ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ได้หมด ได้หมดนะฮะ ฉันก็เลยต้อง ทำการแก้ไขให้เธอเธอเจ็บไข้ได้ป่วยฉันเดินเรื่องอะไรให้อย่างนี้เป็นต้น นะครับมรณะในส่วนดีคือมรดกตกทอดครับเอาละ บางคนมีเรื่องมรดกตกทอดมาให้กระทำละนะ อาจจะกระทำอยู่เบื้องหลังก็ได้หรือเดินทางกลางไกลนี่ นะมีเรื่องมรดกตกทอดเข้ามาในดวงชะตาให้ฉันทำ ฉันต้องทำอะไรอยู่เบื้องหลัง ให้นายกไปทำแต่ฉันคอยบอกทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเธอไปทำนะฉันเตรียมการไว้หมดแล้วเธอไปทำแทนทีทำอยู่เบื้องหลังหรือ ไอ้เรื่องมรดกตกทอดเนี่ย ไกลเหลือเกิน <laughs> อยู่ไกลเหลือเกินนะอยู่ไกลเหลือเกินแต่อยู่ไกลเหลือเกินยังไงฉันก็ต้องไปทำอยู่ดีอ่ะมันจะไกลสักแค่ไหนฉันต้องไปทำหรือมันไกลเหลือเกินฉันได้เตรียมการอยู่เบื้องหลังให้เธอไปกระทำแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นโทรศัพท์ยังได้เลยเบื้องหลังนี่โทรศัพท์ก็ได้โทรไปคุยโทรไปเคลียร์ได้หมด นะครับนะอ้าวมรณะเนี่ยยังแปลอย่างอื่นได้อีกเช่น ไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ย จะเป็นเอาได้ที่ดินได้อสังหาได้ยานยนต์นะจะเป็นเรื่องของ มรณะเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้เช่น ประกันชีวิตก็ได้ครับ นะมีเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตเข้ามาให้ฉันต้องกระทำ นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อผลประโยชน์ฉันนี่แหละไม่ใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับอังคารยังมาจากพิจิกด้วย พิจิกเนี่ย คือภพสหัชชะครับนะสหัชชะสหัชชะแปลว่าญาติก็ได้ครับ สหัชชะแปลว่าเพื่อนก็ได้ครับนะฮะครั้งนี้ อาจจะได้ร่วมงานอะไรกับเพื่อน ครั้งนี้อาจจะได้ร่วมงานอะไรกับญาติ อย่างนี้เป็นต้นหรือสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารก็ได้ครับเฮ้ย มีติดต่อสื่อสารเข้ามาในภพการกระทำฉันนะ ในเดือนกันยายนลัคนาราศีกัน นะฮะมีเหตุจะต้องทำอะไรโดยการติดต่อสื่อสารฉันต้องไปติดต่อสื่อสารกับอะไรบางอย่าง อย่างที่บอกฮะอาจจะเป็นเรื่องมรดกเรื่องกรมธรรม์ประกันชีวิตหรือติดต่อสื่อสารโดยมีญาติเข้ามาร่วมเพื่อนมาร่วมได้หมดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่าลืมสินะฮะจะให้ทายว่าเรื่องนั้น เรื่องเดียวเลยไม่ได้ ภพเรือนมันมีความหมายเยอะทำให้การแต่ละคนไม่เหมือนกันและ อะไรฮะและดาวที่มาเนี่ย ก็ยังมาคนละแบบบริบทก็ไม่เหมือนกันอาจจะมีความหมายที่แตกต่างกัน ก็ได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อังคารมาจากพิจิกเนี่ยอย่างที่บอกฮะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเข้ามาร่วมในการกระทำครั้งนี้อย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะต้องมีเหตุติดต่อสื่อสารทางไกลฉันได้ติดต่อสื่อสารทางไกลดีร้ายอย่างไรก็ต้องดูดาวพุธครับว่าพุธเสียหายไหมล่ะถ้าพุธดีสื่อสารนี้ก็ไม่แย่หรอกครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ ดาวศุกร์ทับลัคน์อยู่นะ ดาวศุกร์ทับลัคน์เนี่ยผมถือว่าดีตำแหน่งเขาอาจจะอ่อนแอสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับนะฮะไม่ว่ากันครับนะฮะศุกร์ในบ้านพุธไม่ว่ากันสักคำเลยอยู่กันได้สบายนะฮะถึงเธอจะอ่อนแอหน่อยก็เรื่องของเธอน้อยสักนิดหนึ่งหน่อยก็เรื่องของเธอไม่ว่ากันแต่ยังไง ศุกร์มาทับลัคน์ที่ราศีกันน่าจะให้คุณอยู่นะครับ นะน่าจะให้คุณอยู่ยกเว้นฮะยกเว้นพระศุกร์มาเสียอันนี้ช่วยไม่ได้ นะครับพระศุกร์มาเสียนี่ช่วยไม่ได้นะฮะศุกร์เป็นใครก่อน ศุกร์เนี่ย นี่เลยหน้าบ้านเลย เจ้าเรือนราศีตุลครับพบอะไรครับ พบกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินครับ รายได้ครับ นะฮะจะต้องบอกว่าลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนเนี่ยคุณมีดาวศุกร์ทับลัคน์ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระมาทับลัคน์เงินเงินทองทองเข้าสู่ดวงชะตาทายได้อย่างนั้น นะฮะเงินทองเข้าสู่ดวงชะตาลาภผลเข้าสู่ดวงชะตาโอ้ ฟังแล้วเฮ้ยลื่นหูลื่นหูสิ หากดาวศุกร์นี้ไม่มีความเสียหายแต่ประการใด นะศุกร์ไม่มีความเสียหายแต่ประการใดต่อให้ดาวพุธพุธเป็นกาลีนี่บ้านกาลีแต่ศุกร์ฉันมาดี เหมือนกับ ดาวพุธหากเกิดความเสียหายนะฮะดาวพุธเนี่ยเกิดความเสียหาย ดาวศุกร์ก็จะมาช่วยครับ นะฮะแสดงว่า หากในเดือนลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนเนี่ยหากเกิดความเสียหายทางหนึ่งทางใด คุณจะมีเงินทองคุณจะมีรายได้เข้ามาจุนเจือช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูดวงชะตาครับถือว่าดีครับสำหรับลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนถือว่าดีครับนะฮะ ยกเว้นอย่างเดียวฮะ ยกเว้นหากดาวพุธดีงามแต่ดาวศุกร์เสียอันนี้น่ากลัวกว่า พุธเกเรแต่ถ้าศุกร์ดีเหมือนกับตัวฉันแย่ ศุกร์พุธเกเรไงพุธไม่ดีไงพุธเป็นกาลีไงตัวฉันแย่แต่ฉันก็มีเงินมาแก้ปัญหา แต่หาก ดาวพุธดีงามขนาดไหนก็แล้วแต่ พุธจะดีงามขนาดไหนก็แล้วแต่ทักษะฉันไม่เสียหรอกไม่เสียก็ไม่เป็นไรครับดีแล้วครับ นะฮะแต่หากดาวศุกร์เสียล่ะมาทับนะฮะฉันดีงามขนาดไหน ศุกร์เป็นกาลีศุกร์คือการเงินไงการเงินเป็นกาลกินีมาทับลัค ต้องถ่ายว่าลัคนาราศีกันหากดาวศุกร์ในเดือนกันยายนเกิดความเสียหายมาทับลัค คุณจะดีงามขนาดไหนคุณจะมีความเดือดร้อนทางการเงินเข้ามาสู่ดวงชะตาครับ ยืนยัน นะฮะ ฉันดีขนาดไหนแต่ฉันมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินให้ได้จับจ่ายละ ให้ได้ใช้สอยละ ให้ต้องใช้เงินแก้ปัญหาละ หากศุกร์เสียนะฮะไม่เหมือนกันนะ งานเนี้ยผมว่า พระพุธเสียยังไม่น่ากลัวแล้วมาดูดาวศุกร์กันดีกว่าหากศุกร์เสียเนี่ยตรงนี้น่ากลัวหากศุกร์ดีเนี่ยต่อให้พุธเสียฉันมีถ้าพุธเสียแต่ศุกร์ดีเนี่ย ลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะเฮ้ยฉันเดือดร้อนว่ะ ฉันเดือดร้อนอ่ะคุณจะเดือดร้อนอะไรเรื่องของคุณเถอะ แต่คุณจะมีผลประโยชน์มีเงินมีทองเข้ามาแก้ไขครับ จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะเห็นป่ะ ดีกว่าไหมดีกว่านะฮะเห็นไหมทักษะเป็นตัวบอกว่าบริบทเขาเป็นยังไงเห็นป่ะฉันเสียแต่มีสิ่งดีมาช่วยอ่ะ นะเอาลองคิดดูคุณเดือดร้อนอ่ะตัวเองเป็นกาลีอันนี้เป็นสีเงี้ยนะคุณเดือดร้อนแต่คุณมีเงินเข้ามาเดือดร้อนไหมเดือดร้อนไม่จริง แต่ตัวคุณดีฉันดีแต่มีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินเข้ามาฉันดีแต่มีเรื่องเดือดร้อนให้ใช้จ่ายอันไหนดีอันไหนเสียล่ะอย่างนี้เป็นต้นเนาะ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 ดาวศุกร์เนี่ยยังมาจากที่พฤษภด้วย ที่พฤษภเนี่ยเขาคือเจ้าเรือน สุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลว่าญาติผู้ใหญ่ หากตัวเองเดือดร้อนเนี้ยพระศุกร์ดีเนี่ยพระศุกร์เป็นการเงินด้วยเป็นสุภะด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ คุณอาจจะเรียกว่าไงฮะ คุณอาจจะเดือดร้อนถ้าสมมุติว่าดาวประจำตัวคุณเสียนะแต่ดาวศุกร์คุณดีนะ ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะมีความเดือดร้อนเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ได้แต่ความเดือดร้อนเนี่ยถ้าไม่มีเงินเข้ามาช่วยทำไมถ้าศุกร์ไม่ได้มาจากการเงินถ้าไม่ใช่เงินทองเข้ามาช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือดวงชะตาคุณครับ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะหรืออะไรฮะหรือฉันเดือดร้อนจังเลยเงินก็ไม่มา อาจจะมีอะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลยื่นมือมาช่วยคุณอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะหรือสุภะเนี่ยมันแปลว่าความสำเร็จด้วย ฉันเดือดร้อนอ่ะสุภพุธไม่ดีเงี้ยฉันเดือดร้อนจังเลยเดือนกันยายน มันจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่าง สู่ดวงชะตาให้คุณได้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆนี้ไปได้อย่างนี้เป็นต้นครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับนะครับสักว่า ในเดือนกันยายนเนี่ย ต้องวัดดวงที่อะไรต้องวัดดวงที่พระศุกร์เป็นหลัก นะครับนะฮะตัวคุณเนี่ยจะเป็นกาลียังไม่น่ากลัวเลย นะครับอย่าให้พระศุกร์เป็นกาลีก็พอในเดือนกันยายนลัคนาราศีกันอย่าให้พระศุกร์เป็นกาลีก็พอ นะฮะถ้าพระศุกร์เป็นทักษะทั่วๆไปทักษะนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ช่างเถอะ นะก็ช่างเถอะอย่าให้เป็นกาลี หากพระศุกร์เป็นกาลีตัวคุณจะดีขนาดไหนเหมือนกับตัวฉันดีแต่มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามา หรือ ตัวฉันเดือดร้อนแต่มีเรื่องดีมาช่วยอันไหนล่ะลองคิดดูแล้วกันถูกไหมถูกไหมนะฉันดีแต่มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาเดือดร้อนเดือดร้อนยังไงก็เดือดร้อน นะอาจจะเรียกว่าถ้าศุกร์เป็นกาลี ผู้หลักผู้ใหญ่ นำปัญหามาให้คุณก็ต้องแก้ไขสิตัวคุณดีขนาดไหนแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างถิ่นแดนไกล นำปัญหามาสู่ดวงชะตาเงี้ย ฉันก็เลยเดือดร้อนไปด้วยสิ ศุกร์กาลีไง นะฮะถ้าศุกร์ดีนะฮะตัวฉันแย่เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ช่วยเดี๋ยวเงินก็มาช่วยหรือต่างถิ่นแดนไกลมาช่วยหรือความสำเร็จอะไรบางอย่างก็มาช่วย เห็นหรือไม่ฉะนั้น ในเดือนลัคนาราศีกันในเดือนกันยายน ต้องดูพระศุกร์เป็นเกณฑ์หลักครับ หากใครศุกร์ดี ปัญหาร้อยแปดพันอย่างเดี๋ยวฉันแก้ได้ไม่ว่ากัน นะแต่หากศุกร์เสียให้คุณดีขนาดไหนเหอะ ดีก็ต้องเดือดร้อนกับดาวพระศุกร์นี่แหละ ก็ต้องไปใช้จ่ายแหละอย่างนี้เป็นต้นในส่วนของพระฤหัสบดีราหูและพระเสาร์ นะพระฤหัสราหูเสาร์เป็นดาวปีครับ ผมมีคลิปแยกไว้แล้ว นะฮะ ลัคนาราศีกัน6 เดือนหลังของปี67นะฮะอันนี้เขาเป็นดาวปีเราทายยาวๆเป็นปีได้เราไม่ต้องไปทายเป็นเดือนก็ได้ เพราะอะไรฮะ เดือนนี้ก็พูดคำนี้แหละ3องค์เนี้ยเดือนหน้าก็พูดคำนี้เมื่อเดือนที่แล้วก็พูดคำนี้แหละเพราะอะไรเขาอยู่อย่างนี้เป็นปีฉะนั้นเราทายไว้6 เดือนแล้ว6 เดือนหลังของปี67เนี้ยลัคนาราศีกันผมมีคลิปไว้แล้วท้ายคลิปเนี้ยมันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมาคู่กันนะฮะท้ายคลิปจะเด้งมาคู่กันเลยการหาทักษะ ทำนาย6 เดือนหลังของลัคนาราศีกันเนี่ยคุณดูดาวใหญ่ แล้วคุณก็มาดูดาวเดือน แล้วนำมาประกอบกัน นะฮะ ก็จะเกิดประโยชน์ในการทำนายว่าเดือนเนี้ย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะแต่ว่าในหลักๆของลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะสรุปว่าต้องเช็คครับคือจะสรุป ไปเลยเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรฮะ ศุกร์ที่มาเนี่ยเหมือนกันแต่ละคนไหมล่ะไม่เหมือนหรอกครับ ฉะนั้นจะสรุปยังไงสรุปร้ายเหรอก็ไม่ถูกต้องสิบางคนเขาดีสรุปดีเฮ้ยบางคนเขาก็ร้ายฉะนั้น คุณก็ต้องดูก่อนนะฮะคุณก็ต้องดูก่อนดูว่าอะไรฮะดูว่าพระศุกร์มาดีมาร้ายก่อนอันดับแรก หากพระศุกร์ดีก็ทำนายไว้แล้วหากพระศุกร์ร้ายก็ตามนั้นแหละอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาดูดาวปีประกอบกันว่าเฮ้ยดาวหลัก ดาวปีที่เป็นดาวหลักเนี่ยเขาว่าอย่างไรจรในเดือนกันยายนเฉพาะกันยายนเนี่ยเขาว่าอย่างไรรวมกัน คุณก็จะ ชัดเจนในมากขึ้นครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนครับสวัสดีครับ